ยาย
เสียงนาฬิกาบอกเวลา
โรงเรียน
เราจะไปเก็บไข่เป็ดอี้เหลียงกัน
ก็ ไม่ทำเลยก็
ก็กอก จะพอเปิดประตูให้ มาเลยครับ
เดี๋ยวเขายังมันห้อง
มาเดี๋ยวพ่อปิดประตู
ไป เราจะไปห้องดิ้นกัน
เราจะไปเก็บไข่กัน สวัสดีครับท่านผู้ชม
โอ้โอ้โอ
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเก็บไข่กันนะครับ
้ มันไม่ว่าอะไร ตัวอะไร
มีไข่หรือเปล่าจูเบ ไหนพ่อดูสิโอ้โหเอาถึงไหม
เดี๋ยวค่อยตับอันครับ
มาไข่นี่ค่อยๆวาง
ใช่ฉันเดียวโอ้ยโอ้ยหมดแล้วโอ้ย
ขอบเป็นภาพไกลๆนิด ไหนค่อยๆเอาลูกมา
อย่าเอาคุณไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพาน้องจูเบนะครับมาเก็บไข่กันนะครับท่านผู้ชม กับเช้านี้นะครับเก็บไข่เป็ดอี้เหลียง
อย่าเอาคุณ โอ้ยนายโอ้ยนายใหญ่
เก็บมาเลยครับลูกเพราะว่าช่วงนี้นะครับ เป็นมกรา
ไฟ
นะครับ เป็ดอี้เหลียงเราก็
โอ้ยนายใหญ่
จะมีการ ผัดขนนะครับ
อันนี้มันอะไร
ปีหนึ่งเขาก็จะผัดขน
หายปี เอาเดี๋ยวค่อยวาง
สองช่วงนะครับที่เราจะเจอกัน
โอ้ยนาย
ที่ฟาร์มเราจะเจอนะครับช่วงนี้ก็ไข่ลดลง
ด้วย นาย
นะครับ
โอ้ยนาย
สังเกตดูได้ว่าที่ฟาร์มเนี่ย
ได้เห็น
จะมีขนเป็ดร่วงเยอะนะครับเป็ดผัดขนเนี่ย
อู้เอาหมดแล้ว นั่น นายชอบพวกนี้นี่
โอ้นี่ไงลูกนี่ไงเก็บเลยครับ ค่อยๆเก็บครับ
แม่ผม
ก็ พาลูกชายนะครับมาทำกิจกรรมตอนเช้าแบบนี้นะครับคือเก็บไข่นะครับเขาชอบสนุก นะครับ ส่วนหลายคนก็กังวลเรื่องเชื้อโรคพวกอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอเดี๋ยวเก็บเสร็จเราก็ จะพาไปล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นห่วงเนาะ
ครับผม
ไปน้องจูเบไปดู นะครับ
น้องตีไปอยู่ เอ้ามันไม่ไหน
มีไหมครับมีไหมมีไหมลูกมีไหมไม่มีไปทางนู้นดีกว่า
มันไปอยู่ ไปตรงนู้น
นะครับฟาร์มเราอยู่ที่
ยิก้ายิก้ายิก้า
จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอศรีสมเด็จตำบลเมืองเปือยนะครับ
โอ้ มันไม่มี
แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเราก็
มันไม่ โอ้นั่นไง
ยินดีนะครับ
โอ้นั่น
อันนั้นมันไกลไปเดี๋ยวพ่อเก็บให้หนูไปเก็บหนูไป
มันก็ใครอยู่ตรงนั้น
ใช่มันเคยมีแม่ไก่กกไข่อยู่ตรงนั้น
มีแม่ไก่
เอามาใส่ตะกร้าครับ
กกอยู่ตรงนั้น
นี่นะครับ ก็ปลูกฝังสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับให้
โอ้ มีแม่เป็ดได้
อย่างน้อยเนี่ยคือการพัฒนาเขาก็ จากที่วางไข่แรงๆก็เป็นวางไข่เบาๆนะครับแล้วก็มีการ
มี กบไข่อยู่
คัด
ตรงนั้น
เอาแต่ไข่ขึ้นมานะครับ
มี กระจุก กบไข่อยู่ตรงนั้น
เอาถึงไหมจูบี
มาหนูไก่ไฟ
มันอยู่ไกลไปใช่ไหม
มันไก่ไฟ
เอาฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
ช่อง
ช่อง
บ่าวแมนวิถีเกษตรด้วยนะครับ
บ่าวแมนวิถีเกษตรด้วยนะครับหมดยัง
โอ้โหวันนี้
หมดยัง
ท่านผู้ชม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วได้หน่อยเดียวครับวันนี้ โอ้จากที่ปกติเต็มตะกร้านะครับวันนี้ก็
มันไข่
ได้แผงหนึ่งได้นะครับ คือเราต้องทำใจนะครับเพราะว่าเขาผลัดขนอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่ผมจะให้ดู
มันไก่ไฟ
ผลัดขนนี่ ขนร่วงเต็มเลยนะครับ ขนเรื่องเต็มเลยนะครับอย่างเงี้ย เราต้อง ทำใจแล้วก็เข้าใจในธรรมชาตินะครับ มันไม่มีครับเราต้องเข้าใจในธรรมชาติของเป็ดนะครับเขาจะเป็นช่วงๆนะครับไม่ไข่ตลอดนะครับ ก็ช่วงนี้เราก็อัดหัวอาหารไปให้เขากินตามปกตินะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ไข่เราก็จะลดหัวอาหารนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ปีหนึ่งต้องเจอแน่นอน
แน่นอน
เราก็ต้องทำใจ
เดี๋ยวจะต้องทำใจ
ครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเป็ดของพวกกากีคัมเบลพวกอะไรนี้นะครับเขาก็ต้องเจอเหมือนกันนะครับเป็ดอี้เหลียงก็ต้องมีนะครับเพราะว่าเป็นธรรมชาติของเป็ดมีไหมลูกมีไหม
ไม่มี
ตอนนี้ฟาร์มเราก็ยังจำหน่ายลูกเป็ดแล้วก็ไข่เชื้ออยู่นะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
นี่มันหมดแล้ว
มันหมดแล้วลูกเดี๋ยวท้ายสายมาดูอีกทีเขาอาจจะเพราะว่าเอานั่นไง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 ฟองหนึ่งนั่นไงช่วงนี้อากาศหนาวนะครับที่ร้อยเอ็ดเนี่ยพอดีหนึ่งเป็นด้วยอากาศด้วยนะครับใครจะมาลูกเป็นด้วยอากาศที่หนาวนะครับเขาก็เดี๋ยวจะหนาวบ้างร้อนบ้างก็ปรับตัวไม่ทันนะครับ
ไปล้างมือ
ไปล้างมือเดี๋ยวเก็บเสร็จไปล้างมือกันเนาะ
ชิดาว
ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรด้วยนะครับบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยลูก
ไม่ได้ท่านผู้ชม
สวัสดีสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับผู้ชม
ใช่ฝากกดติดตามด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวันวิถีเกษตรด้วยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
นี่เดี๋ยวก็มาเจอน้องเจเบอีก
สวัสดีครับ
<laughs> โอเค